อ่า ครับผมเรื่องมอนิเตอร์ครับ
มอมิเตอร์เป็นอะไรครับ
บ้านเลขที่ 10นะครับพี่
อะไรนะครับ ได้ยินครับได้ยิน
ติดตั้งมอนิเตอร์ครับคุณพี่ ครับผมจะโทรมาแจ้งข้อมูลอ่ะ
มิเตอร์ มิเตอร์เป็น มิเตอร์เป็นอะไรครับ
อืมคุณพี่
ครับ
ฟังเจ้าหน้าที่ชี้แจงให้คุณพี่ฟังได้ไหมครับสัก5 นาทีคุณพี่ได้ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ
มีปัญหาเรื่อง อะไร มีปัญหาเรื่องอะไร
มอนิเตอร์ครับผมบ้านเลขที่10นะครับศรีสะเกษนะบ้านคุณพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ชื่อคุณพี่ไหมครับ
ตอนนี้ผมอยู่บ้านอยู่
คุณพี่กวางในชื่อคุณพี่ไหมครับ
ผมอยู่บ้านอยู่
อ๋อครับ
ผมอยู่บ้าน
คือผมจะโทรมาแจ้งข้อมูล คุณพี่ครับผม
ว่า
อ่า
ตอนนี้ผมอยู่บ้าน ผมอยู่บ้านอยู่ มิเตอร์เป็นอะไรครับ
มีเจ้าหน้าที่ มาติดตั้งมิเตอร์ให้คุณพี่ยังครับ
ก็มิเตอร์ก็อยู่ในเสานี่ยังไม่หายไปไหนเนี่ยผมอยู่หน้าบ้านผมยังเห็นอยู่
เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมมีเจ้าหน้าที่มาติดตั้งให้คุณพี่หรือยังครับ
ก็ ตอนนี้ก็เป็นดิจิตอลอยู่แล้วนี่
อ๋อคุณพี่ใช้ดิจิตอลอยู่แล้วเหรอแสดงว่ามีเจ้าหน้าที่มาติดตั้งคุณพี่นะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ไม่รู้ใครมาติดตั้งแหละแต่ว่า
แล้ว
ก็มีไฟกระพริบอยู่ตอนนี้ ตัวมิเตอร์ก็ยังมีไฟกระพริบอยู่
เป็นยังไงครับ
มา
ลักษณะมอนิเตอร์ที่เขาเปลี่ยนให้ครับพี่
เอ้าก็ตัวใสๆเนี่ยแหละเนาะ
รถใส
ใช่
อ่า ไม่มีจานหมุนใช่ไหมครับ
ไม่หมุน
มันมีจานหมุน มีจานหมุนไหมครับ
ไม่มีจานหมุนก็คือจานหมุนตัวนี้มิเตอร์ใหม่มันไม่มีจานหมุนแล้วนี่ มันเป็นตัวเลข
มันเป็นยังไงครับลักษณะเป็นยังไง
ตัวใสๆสี่เหลี่ยมตัวเล็ก
ขอ อ่าครับผมขออนุญาตทราบข้อมูลนะคุณพี่ครับตัวสายสี่เหลี่ยมเป็นตัวเลขเนาะ
ๆครับ
เป็นตัวเลขขึ้นมา อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอันนี้คือคุณพี่ได้เปลี่ยนแล้วเนาะ
เจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนให้แล้ว
เขาเปลี่ยนให้แล้วนะ
ครับเปลี่ยนแล้ว ใช้แล้วนานแล้วหลาย
อ๋อนานหรือยัง นานหรือยังครับ
เดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้ข้อมูลที่ว่าคุณพี่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับคุณพี่กวาง
ลงทะเบียนเรื่องอะไร ลงทะเบียนเรื่องอะไร
ครับ ลงทะเบียนมอนิเตอร์ตัวเนี้ยครับที่คุณพี่ติดตั้งไปนะฮะที่คุณพี่ ได้ติดตั้งแล้วครับ
อาจจะต้องให้ทำอะไร
แต่ทำไม
จะต้องให้ทำอะไร
ข้อมูล ลงทะเบียนครับผมรับสิทธิ์คุณพี่เองครับที่เป็นเจ้าของนะครับบ้านเลขที่เนี้ยครับผม คุณพี่ยังไม่ได้ลงทะเบียนครับ
อ้าว มิเตอร์มันเป็นของใครมันเป็นของไฟฟ้าหรือเป็นของบ้าน กรรมสิทธิ์เป็นของบ้านหรือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของไฟฟ้า
คือข้อมูลของคุณพี่ คุณพี่ฟังผมนะ
วนไปวนมา
มันก็เป็นของคุณพี่สิครับมาติดในบ้านคุณพี่เนาะบ้านเลขที่คุณพี่ชื่อคุณพี่อะครับผมเนาะ
อ่ะมิเตอร์มันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของการไฟฟ้าเหรอ
ไหม
มิเตอร์ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของการไฟฟ้าเหรอ
ใช่ การไฟฟ้า กรรมสิทธิ์ไฟฟ้า แต่ที่การยินยอมมาติดมันเป็นของบ้านคุณพี่เลขที่คุณพี่ พี่เข้าใจไหมครับ
อ่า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 
ที่คุณพี่พูดมาเนี่ยคุณพี่พูดผิดนะครับผมถ้าคุณพี่พูดถูกผมจะไม่เถียงเลยนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าที่ถูกเป็นยังไงที่ถูกเป็นยังไง
ผมจะยอมเลย
อ่าที่ถูกเป็นยังไง
แต่คุณพี่พูดผิดไงเนี่ย
อ่าที่ถูกเป็นยังไงครับ
คือคุณพี่ ต้องยอม ลงชื่อลงทะเบียน เพราะเป็นบ้านเลขที่ของคุณพี่นะ
ไป ไป
คุณพี่ไม่ยินยอมก็ไม่สามารถติดได้
ลงทะเบียนที่ไหนครับไปลงทะเบียนที่ไหนครับ
ลงทะเบียนการไฟฟ้าครับผมการไฟฟ้าเลยคุณพี่เอาสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาประชาชนไปยื่นลงทะเบียนที่การไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใกล้ๆบ้านคุณพี่ครับผม
เออ
อ่า
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาอะไรไปด้วยเอาอะไรไปด้วย
ลงไหม ถ้าคุณพี่ผมถามผมขออนุญาตนะคุณพี่ถ้าคุณพี่ไม่ยินยอมที่ติดใครจะสามารถจะตั้งได้ไม่ได้ครับผม
ไม่เนียนเด้อ
ครับคุณพี่ไม่ใช่ว่า
ไปซ้อมมาใหม่
เจ้าหน้าที่จะมาแบบว่าคุณพี่นะครับอันนี้ผม พูดตามข้อมูลนะ ของการไฟฟ้าคุณพี่ผม แต่ที่คุณพี่พูดไปมันเป็นอีกอย่างหนึ่งคุณพี่มันไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ว่าผมจะมาคุณพี่ไม่ได้ลงทะเบียน พี่จะไปติดตั้งตรงไหน
ก็ไม่รู้แหละเขามาติดตั้งก็ติดตั้งเขาไม่ติดตั้งก็ไม่ติดตั้ง
การไฟฟ้าครับคุณพี่ เข้าใจไหมครับ
จะใช้ตัวเดิมตัวใหม่ผมก็ไม่เป็นไร
ครับทีนี้คุณพี่ไม่ลงทะเบียนเนาะไม่สะดวกลงทะเบียนเนาะ
ถ้าให้ไปก็ไป
ครับ
ถ้าไปไฟฟ้าก็ไป
คือตรงนี้นะผมจะแนะนำ ครับผมจะแนะนำคุณพี่นะทางนี้แผนก e-service นะจะแนะนำคุณพี่ลงทะเบียนประมาณ5 ถึง 10 นาทีนะเจ้าหน้าที่จะแนะนำลงทะเบียนทางโทรศัพท์ได้เลยไม่ยากเลยนะครับคุณพี่ตรงนี้
อ้าว ทำไมล่ะ
ครับ
ก็
ได้
ไม่เนียน
เราสะดวกที่จะไปสำนักงานอยู่
ไม่เนียนจริงๆเนาะไปซ้อมมาใหม่ไหมบอกมัน
อ๋อถ้าคุณพี่สะดวกพี่ไปสำนักงานก็ได้
ไม่บอก
เพราะว่าสำนักงานก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านเนี่ยใกล้ๆเอง
สามารถเป็นสิทธิ์ของคุณพี่เลยครับผมถ้าคุณพี่จะไปลง
อ่า
แต่อันนี้ผมแนะนำคุณพี่ครับผม
เป็นสิทธิ์ของพี่ก็วางสายเลย
ก็
ทาง
ไม่สะดวกที่จะลงออนไลน์เพราะว่า
ครับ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 ผม
ครับ
คืออาจจะเป็นสิทธิ์ของพี่ที่คุณพี่ไม่สะดวกที่จะลงพี่จะเดินทางไปลงทะเบียนเองที่การไฟฟ้า
มีแค่นี้ใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหมให้ไปลงทะเบียนใช่ไหม
ครับเข้าใจครับ ครับครับผมก็เลยที่ผมจะบอกคุณพี่ครับผม อ่านะ
จบแล้วเนาะจบแล้วเนาะ
ถ้าคุณพี่